เธอ ไปดู Netflix ห้องเราไหม
จะว่าเหรอ เราเพิ่งคุยกันเองนะ จะชวนไปดู Netflix ที่ห้องแล้วเหรอ
งั้นเอาไว้คราว
ไปสิ จัดมาสิคะ
เอา ดูหนังกันดีกว่า เอาละ แล้วก็ไง
แหมเล่นตัวตั้งนาน งั้นเริ่มเลยไหมคะ หืม ชวนมาทำไมก็ไม่รู้ มาก็ดูหนังอย่างเดียวเลย นี่ก็อ่อยหลายทาง เสียลมอ่ะ
ใจเย็นก่อนคุณ ไม่แปลกหรอกที่พี่เขาอินขนาดนั้นน่ะ เพราะเขาใช้ลำโพง KEF จากประเทศอังกฤษที่ให้เสียงคุณภาพที่ดี และติดตั้ง setup จากผู้นำด้าน home theater โดย THEATERHOUSE ถ้าไม่เชื่องั้นไปดูกัน TheaterHouse บริษัท home theater ระดับชั้นนำที่มีผลงานมากกว่า 3,000 ห้อง และมีห้องโชว์ให้ลูกค้าได้มาเลือกชมแบบจัดเต็ม ทั้งระบบภาพและเสียงมากกว่า 10 ห้องโชว์ มากที่สุดในประเทศไทย ถ้าคิดจะทำ home theater ต้อง TheaterHouse เท่านั้น